เอ้า เอ้า อ้าวสิได้กินอีกแล้วก่อนเนี่ยมักมีเนี่ย แต่ว่าหน่วยเก่าก็กินบ่ทันเบิดอยู่ แซ่บหวานจังอะ มักมีอย่างมาหวานเนี่ย โอ้หน่วยนี้ก็สิกำลังได้กินอยู่เนี่ยบางส่งนะ อืม เอ้ารถผู้ใดล่ะ นึกว่าเจ้าของเขาบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเจ้าของเขา <laughs> เออสิได้กินอีกแล้วแน่หน่อยเนี่ย
เอาเอาเอาพ่อใหญ่
มันหยัง
จะเฮ็ดหยัง
เอาค่อยกับมาเบิ่งส่วนค่อยจ้า นี่หยัง
นี่หยังนั่นน่ะ
เอามักหมี
ฮะ
มักหมี
บักมีเอามาแต่ไหน
เอาข้อยก็มีเงินซื้อเจ้าก็ได้เนาะ เป็นหยัง
โอ้ ยพ่อใหญ่
มักหมีฮะ
เจ้าฮู้บ่
หือ
บักมีหน่วยเนี่ยจ้าแม่นไผมาเอาของข่อยเจ้าฮู้บ่ฮะ
เอาบ่รู้แล้ว
โอ้ยข่อยมาศูนย์คัก
เขาสิไปรู้เจ้าตีเจ้าเป็นเจ้าของเจ้าคือบ่เบิ่ง
ข่อย ข่อยมาศูนย์คักศูนย์แน่แท้เนาะ
บ่เกี่ยวกับข้อยดอกเอานี่เขาซื้อมา
แมวตัวเด่นมาลักเอาของข่อยเนี่ย
เขาสิรู้เจ้าตี
โอ้ ย
สัตว์บ่มาเบิ่งส่วนของเทื่อ
สาธุเด้อผู้ใดลักบักมีกูไปกินขอให้มันท้องอืดท้องยึงขอให้มันขี้แตกขี้แตนเฮ้ย เอาพี่ไง
ไม่ยัง
จะเอาทีมให้หยัง
เอาค่อยบ่ยากแล้วเนาะ
ฮะ
บ่ยากแล้ว
เอา
ค่อยบ่ยากค่อยอิ่ม
อิ่มจะ
ดูแลได้ไหมเจ้าของเป็นเจ้าของไหม ก็เบิ่งเอาเนาะอย่าให้ผู้ใดมาเอาเนาะ
เอาก็เบิ่งเฝ้าเบิ่งแรงจังซี่ล่ะจะข่อยเห็นบ่ทันมันบักมาเอานั่นน่ะ
ติดป้ายไว้ติดป้ายไว้
ติดป้ายไว้เคยติดแล้วมันดึงออก
อือ เอ้า จะซอยเรียบบ่ได้แล้ว
โอ
แต่มันลามมาที่ค่อยได้ค่อยกับ
้
บ่ว่าหยังเหรอเด้ล่ะเจ้าอีมาหยังกับค่อย
เอ้าข่อยบ่ได้ว่าหยังให้เจ้าดิล่ะ เอ้าเอาละ
จากแล้วก็ว่าเป็นวายค่อยจะเป็นวายค่อย
ฮ้อนเนื้อฮ้อนตัวดินี่
หานี่หยัง
ข่อยบ่ได้ว่าหยังอยู่ข่อยแค่มาถามว่าฮู้จักบ่ผู้ใดมันมาลักเอาบักมี่ข่อยน่ะ
โอ้ ยผู้ใดสิไปฮู้ค่อยก็โดนๆมาเที่ยเดือนนึงค่อยจังมาเที่ยนึงส่วนนี้ก็ได้ บ่มีเงินถมซื้อตัวได้คันมันมีเงินถมค่อยถมแล้ว เขาจะฝันออกเลยแล้วต้นมีนนเนี่ย
ข่อยว่าบักมี่สีนั่นคือบักมี่ข่อยขนาดบักมี่ข่อยเวลาแกะออกมาเป็นสีนั่น
โอ้ยมักมีอันใดมันก็คือกันเบิดนะเจ้าก็ได้ โอ้บ่แม่นเราใหญ่นะ บอกว่าค่อยบ่ได้ดีค่อยบ่ได้กินของเจ้าเด้อค่อยบ่ได้เอาของเจ้า เออ
เฮ้ยกูก็ว่าเป็นมึงคักๆแล้ว เฮ้ย เห็นชัดๆจำได้ขนาดคักเขา กล้าปฏิเสธกูอีก